ฮัลโหลค่ะทุกคนก็ welcome กับการกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อกี้เพิ่งปล่อยคลิปออกไปนะคะ วันนี้ก็ปล่อยต่ออีกหนึ่งคลิปเลยเป็นสองคลิปต่อกันเลยในวันนี้เนาะกับช่อง I am mattric Channel ค่ะ ที่วันนี้เรากลับมาอย่างรวดเร็ววันนี้ค่ะเทตัว trailer ของภาพยนตร์วายแนวรักโรแมนติกสยองขวัญอย่างดับแสงรวีได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้เมื่อเวลาห้าโมงที่ผ่านมาวันนี้ก็เลยแบบโอเค รีบกลับมาแบบ react อย่างรวดเร็วเลยเนาะจากเดิมที่เราดูอ่าตัว teaser ไม่กี่วิที่ผ่านมานั่นคือ teaser เรียกน้ำจิ้มแต่ครั้งนี้ค่ะทุกคนเราจะได้ดูตัวเต็มๆแล้วว่าจะสนุกสนานจะสยองขวัญจะโรแมนติกขนาดไหนนักแสดงแต่ละคนจะคุณภาพแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเพราะว่ารอบแถลงข่าวที่ผ่านมาเนี่ยคนที่อ่าแฟนๆเรียกว่าแฟนๆที่ได้ดูเมื่อเมื่อที่งานแถลงข่าวเขาอวยกันแบบสุดๆเลยว่ามันดีมากมาดูกันเลยค่ะเปิดฉากแรกมาคือโคตรดีเลย
ที่คุณปู่เรียกมา
พีเรียดจริง
มีเรื่องอะไรเหรอครับ สินแสอาลีได้ทำนายเอาไว้ว่าหลานจะ
คุณพระเพลิงหลง
ก็เลยอยากให้ผูกดวงชะตากับคู่ชะตาเอาไว้
ผมต้องผูกชะตาใครเลยครับ
นี่แสงระวี
วีแสงระวี
พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองเป็นชาย
ถ้าระวีจะช่วยให้พระเพลิงพ้นจากของร้ายได้
คือแบบ
ติดใจอะไรครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณพระเพลิงคือหน้าตาดีมาก
เลิกล้มจะเป็นคู่ชะตากับฉันซะ
คุณได้ถามผมหรือยังว่าอยากเป็นคู่ชะตาของคุณหรือเปล่า
โอ้โหโคตรดีเลยช็อตนี้
ถ้าเราจะอยู่ร่วมกัน ก็มาทำข้อตกลงกัน
ก็คือมีข้อตกลง
ทำดีต่อกัน เวลาเจอผู้ใหญ่ และเรื่องนี้จะจบใน
แรกๆก็คือแบบไม่ถูกกัน มีข้อตกลงซึ่งกันและกัน อันนี้คือฉากอะไร อย่าบอกว่าเป็นฉากสยองขวัญนะ
ผมฝันร้าย
โอ้
แต่ผมแน่ใจว่า
นี่โคตรดีอ่ะ นูนิวคือดีมากฉากกระพริบเลือด
แสงระวี
เธอจะบอกฉันว่าเธอเจอผีแล้วเหรออยู่กับฉันไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่ข้างเธอตรงนี้
แสงรวีส่ง
บางทีการที่เราได้เจอกันมันอาจเป็นโชคชะตาจริงๆ เจ้าเอื้อนยื่นมือหา
อันนี้ก็คือช็อตเมื่อกี้ช็อตแบบหลอนๆ ตอนนี้มาช็อตแบบโรแมนติก
หน้าเก่งดีนี่พวกไปจบสอบปลอม
นี่น้องน้ำปิง
ผมรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำว่ามันไม่มีวันเป็นผมตั้งแต่แรก
เจ็บช้ำไปก็เท่านั้นนะหากไม่ใช่คนที่ใช่ก็คงไม่ถูกรักอยู่ดี
เฮ้ยลูก
ทำให้คุณพ่อมัดมือชกเรื่อง
พี่กัน
ก็ควรจะพอใจแล้วไม่ใช่หรือ
พี่กันเป็นคุณพุทธใช่ปะ
เรื่องใดๆที่เกิดขึ้น
นี่ไงฉากกระถางต้นไม้
เธอเคยเห็นสร้อยเส้นนี้ไหม
อุ้ยเออโหฉากตกน้ำก็ดีฉากเมื่อกี้ก็ดี อันนี้คือคุณจันทกรค่ะเฮ้ยพี่กันพี่เล็กฉากตกน้ำฉาก
คุณพี่ต้องรักฉัน รักฉันคนเดียว
ช็อตนี้น่ากลัวมากเลยอะ ยี่สิบกรกฎาคมเจอกันทุกโรงภาพยนตร์ ทุกคน ฉากที่ว่าหวานก็หวาน ฉากที่แบบจะน่ากลัวก็คือแบบน่ากลัวมาก ช็อตสุดท้ายที่เป็นช็อตของพี่ทับทิมเมื่อกี้ตกใจจริง คือแบบพี่ทับทิมในงานแถลงข่าวเมื่อกี้เขาบอกว่าเขามีการใช้เสียงที่ไม่ใช่น้ำเสียงแบบเออที่แตกต่างออกไปจากการที่เราฟังเมื่อกี้ก็แบบอยู่สยดสยองแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอลังการงานสร้างมากๆเลยอ่ะ คือเป็นแนวภาพภาพยนตร์วายใช่ปะเป็นวายโรแมนติกพีเรียดที่สยองขวัญแล้วความเป็นพีเรียดแล้วก็ความเป็นสยองขวัญนะมันรู้สึกว่ามันเพิ่มความทวีคูณความน่ากลัวอยู่แล้วอ่ะ พี่ทับทิมก็คือเล่นดีมากๆแล้วทุกฉากที่เขาปรากฏตัวก็คือแบบตกใจ ตกใจแล้วก็หลอนทุกฉากเลย ฉากที่ที่เขายืนทับอกของแสงระวี ตอนที่แสงระวีกำลังนอน อันนั้นน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันสุดสุดจริงๆ สุดยอดมากๆเลย ตัวของพี่ซีก็เล่นได้ได้แบบอบอุ่นนุ่มนวลจะแบบพ่อแง่แม่งอนจะแบบเออรักก็คือรักอะตอนแรกอาจจะดูแบบไม่ถูกกับแสงระวีใช่ไหม ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็คือแบบเขามีความอบอุ่น ความแบบโรแมนติกในตัวความความรักแล้วก็ความห่วงใยในตัวของแสงระวีเนี่ยเยอะมากๆเลยจากที่เราเห็นเนาะคือแบบมันอินมาก เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทั้งคู่ทำออกมาได้ดีมาก เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยที่ที่ไม่ใช่ซีรีส์ไม่ใช่ละครแต่เขาทำได้ออกมาดีมากๆ แล้วก็สมบทบาทมากๆเลยทั้งพี่ซีทั้งนุนิวโดยเฉพาะนุนิวเก่งมากๆ การพัฒนาของนุนิวที่แบบ สุดๆอะ คือน้องเก่งมากๆเลยอะความสุดของน้องจะไปอยู่ที่ไหนเราเป็นความ เขาเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยเนาะ ซึ่งอย่างที่นุนิวบอกในงานแถลงข่าวอะน้องบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์ไม่ใช่ละครไม่ใช่ อะไรเงี้ยมันเป็นภาพยนตร์แล้วซึ่งความเป็นภาพยนตร์จะมีความ real ใช่ไหมแล้วน้องก็คือเล่นได้ real มากๆ real แบบสมจริงแล้วก็อินกับบทบาททำให้เรารู้สึกว่า inner ทุกทุกอย่างที่น้องสื่อออกมาในตัวของภาพยนตร์เมื่อกี้เราได้ feeling เราได้เรารู้สึกว่าเราอินไปกับตัวของบทของแสงระวีโดยเฉพาะฉากที่ตอนโดนผีเข้าฉากตกน้ำฉากโดนผีเข้าแล้วตาเหลือกเมื่อกี้คือน่ากลัวมากๆแล้วน้อง เก่งมากฉากตกน้ำหรือว่าฉากที่สะดุดขาตัวเองฉากกระถางต้นไม้ร่วงลงมาอย่างเงี้ย ทุกอย่างน้อง control ออกมาได้ดีมากๆแล้วก็แบบ โคตรอินอะแล้วเรื่องนี้มีพี่กันมีหมอฤทธิ์ด้วย ที่มารับบทเป็นคุณพฤกษ์กับคุณจันทกรในวัยหนุ่มเนาะก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าติดตามมากๆของพี่กันแล้วก็พี่ฤทธิ์นะคะอีกหนึ่งเมนหลักที่อดชื่นชมไม่ได้เลยนั่นก็คือพี่ทับทิมแบบมีความหล่อมีการใช้เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยใครที่จะไปดูคนเดียวก็ แนะนำว่าให้หาเพื่อนไปด้วยก็ดีนะคือแบบ แค่เราดูเรารู้สึกสัมผัสถึงความน่ากลัวแล้วอะตัว trailer ที่ปล่อยออกมามันชวนน่าติดตามมากๆก็อยากให้ถึงวันที่ ยี่สิบ เร็วๆจริงก็มีน้องน้ำปิงด้วยเนาะก็มาร่วมด้วยแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆถือว่าคับคั่งมากๆเลยกับเรื่องนี้รอติดตามชมทุกโรงภาพยนตร์นะคะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากดูแล้วจริงๆก็ที่สำคัญก็จะรอ โอ เอส ที ของพี่ซีและนุนิวด้วยนะเพราะว่าตอนงานแถลงข่าวก็ได้ฟังแบบนิดๆหน่อยๆที่เขาร้องออกมาแล้วเป็นประโยคสั้นๆเนาะก็ รอติดตามนะคะสำหรับ การ reaction นะคะตัว Official Trailer ของดับแสงระวีนะคะภาพยนตร์วายแนวโรแมนติกสยองขวัญก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับผลงานภาพยนตร์ครั้งแรกเลยของพี่ซีและนุนิวเนาะก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของทั้งคู่เลยแล้วก็จากที่เห็นคือเขาทำออกมาได้ออกมาได้ดีมากๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปไหนนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย